พบปะกับพวกเราอีกครั้งหนึ่ง ความเป็นจริงก็ท่านนายกท่านเช้านี้ก็คือของเราก็ก็เดี๋ยวผมนำเรียนนิดหนึ่งคือข้าราชการก็จำเป็นผมก็ไปส่งท่านเดียวอีกท่านหนึ่งไป นู่นไปตรังเอ้ยไปอะไรนะ รุนวางด้วยอะไรคนนี้หลายหลายท่านนะไปส่งกัน ก็แค่มาอยู่กับเรานะเรามาดูขยะที่เราไปทิ้งเนี่ยมันมีอะไรบ้างเนี่ยมันมีของที่เรา ซื้อมันไม่พอใช้มันอาจจะด้อยค่าไปไปเห็นของเขาใหม่กว่าแล้วก็เลยถ้าใคร ขวดพลาสติกเนี่ย ขวดพลาสติกนี่เป็นเรื่องจริงถ้าเราแยกกันจริงๆผม เคยเล่าให้ฟังแล้วนะที่ประเทศญี่ปุ่น เราส่วนใหญ่พอลิปสติกพอใช้หมดก็ทำไง เงินเท่าที่ผมถามดูประมาณสักรวมๆล้านชุมชนละนะครับอยากไปเท่าไหร่ทีนี้ได้ประมาณสักร้อยกว่าบาทสองร้อยอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งก็จริงๆกลัวจะแข่งกัน ทางนี้แบบไม่กลัวใช่ไหมไม่กลัวแข่ง
คุยแล้วครับท่านประธานครับ
เออคุยกันแล้วใช่ไหมครับ
เอ่อเขาไม่ค่อยสนใจครับ
อ๋อเนี่ยเขายังไม่รู้เดี๋ยวสักพัก วันวันไหนที่สมาชิกของเรามีอะไรแล้วเราจำเป็นต้องเอาเงินไปให้
แต่ดีดีใจที่เรามีไมค์ก็จะได้ยินเสียงชัดเจนนะคะค่ะก็บทเรียนครั้งนี้ด้วยนะคะแล้วก็ จริงๆต้องบอกว่าโดยส่วนตัวรู้สึกถึง